กูนับหนึ่งถึงสามนะ กูนับหนึ่งถึงสามนะ สว่างนิ่งครับ ไม่ใช่ละเอ่อ สวัสดีครับผมนายกันทอล์กสกีติ้งครับโน่มาละ
ผมเป็นคนสุพรรณนะ
โอ้ถ่ายละถ่ายละถ่ายละ อัดละ ถ่ายตาถ่ายแล้วอะ ตา
อ๋อ
ถ่ายแล้วคุณทำอย่างไร
สวัสดีครับ
ง่ายน้อยสัตว์
ท้ายแล้วก็ล้างดิ
เห็นนะ
ผมชิตะครับ
กรรม เห็นปะเนี่ยมันก็เป็นชอบเสือกสะเอือกพูดมาอย่างนี้แหละเห็นปะเป็นไงไม่ค่อยเบเท่าไหร่เลยนะ
เรามาเล่นโหมดมิดวอล
Riftwar
อ๋อรีวอล
ด้วยอะไรเดียสุ่มปะสุ่มปะ
กาก็ท
เอากำสุ่มไปแฮมเมอร์วะ
ำสุ่มบ้าเรื่องฮีโร่
อ้าวใช่เหรอ
อืม
กูน่าจะเลือกตัวยิงไกลหมดจะได้ไปเนียนๆไกลๆเขาเกรียนๆนี่ตัวเนี้ยรักเว้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยต้องเลือกตลอดเว้ยแรลลี่นะจริงๆตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีเฟเด้ เอาตัวอะไรดี Engineer Engineer วางระเบิดไม่เอา เอาดีวะอ่ะตาอะไรดีมึงเลือกยัง ตา โง่ได้ละ ตา เนี่ยแล้วก็เงียบนะ แล้วก็พี่แกก็โชว์เงียบนะครับ เนี่ยหลุดปะวะ กาม คือตามาหลุดนี่คือมันจะหลุดยาเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
กามแล้วกัน หาแท็บก็ก็อยู่แบบไม่มีตาไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอมันมา เย้ตามมาแล้วตามมาแล้วเย้
Yet again I find reasons to be wrathful.
ตา ตาไม่พูดอ่ะ
พอดีว่ากูเกิดอาการนิดหน่อยกับคอมเลย
เป็นไงล่ะเห็นไหมเป็นคนคนไม่มีมารยาทเป็นไงเรื่องมาไม่สวัสดีเขาเป็นไงล่ะรู้เรื่องไหมล่ะหลุดเลย
My fury will never stop.
เจอกับฟินฟินเจอกับฟิน
Nothing is safe.
เจอกับน้องฟินบิดตูดอุ้ยไม่มีโซ่ด้วยไม่มีเชือกด้วย เดี๋ยวรอตามมาก่อนครับเดี๋ยวเราจะต่อ เย้มาเตอร์กุตาเราก็มาแล้วนะฮะโน
เอ๊หวัดดีมาแล้ว
ดูมึงออกของน่ารักมาก
นี่ดูดูส
โง่
เป็นไง
ดู skill ซะก่อน
ดูอุ๊ยไอ้แก่ไอ้แก่มาอุ้ยใครสลัดใครสลัดขนวะ
สลัด
ดีด้วย
สลัดที่ตูดมึง
อ๋อสลัดสลัดที่ตูดดูเสียง ปืนด้วยดูเสียงปืนด้วย
I'll go with Fury time.
จิ้วจิ้วนี่มึงเล่น Star Wars ป่ะครับ
เนี่ยแหละดูดูเสียงนี่
Come agree.
เสียงเหมือนเล่น Star Wars อ่ะเจ๋งอ่ะเฮีย
เสียงน่า รัก
นี่ไงเสียงเสียง
ดูตัวด้วยตัวสีฟ้ารองเท้าสีแดงงอ
เสียง
I'll go with
เฟี้ยวเฟี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอว่าตาบิเบตกูอะแม่งโคตรแจ๊ดอะจริงๆรองเท้าสีส้มตัวสีเทาเอาเฮียบัตรลัดไปแล้ว
Fury time.
อ่าบัตรลัดแล้วนะฮะ
ตายอยากจัดอะอยากอยาก
จัดเลย skill ไม่มี
อยาก
มีมี skill hammer แต่ไม่ได้
เหมือนเหมือน
up
เหมือนเหมือนกูจะมีนะเอออัพมาดิอัพมาหนึ่ง อัพมามามาเอามา
เอามาแล้ว
เดี๋ยวเตรียมตัวรออุ้ยแม่งมี skill บัตรว่ะฟินเดี๋ยวรอมันแหลมมึงคว้างคว้างเลยนะวิ่งมาหน้าหน้าหน่อยวิ่งมาหน้าหน้าหน่อย วิ่งมาหน้าวิ่ง
ตัวเขายิงไกล
ตัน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  เอ้ยมึงชนแม่งเลยเหี้ย เออไฟแตก มึง
ตัวอีกตัว
อีกตัวหนึ่ง
เออกูจะตายแล้ว
เออ double tap
แล้วบนแถบประตู
แม่งเอ้ยจะเก็บแฮตทริกเย็ดเป็ดแต่
แฮกทริก
แต่ไม่อยากปล่อยมันรอดไงเราก็เลยต้องทำนะครับ
ซึ่งผมตายไปแล้วเพราะนนท์
ความกากของคนก็เป็นอย่างนี้แหละจริงๆ <laughs> มานามออกมาไม่ได้ใช้ ซื้อน้ำควยเลยไหมเนี่ย
Nothing is safe.
เอ่อออกดีวะไม่เอาไม่เอา ออกอะไรเดียว
ออกของ
ออกจากเกม
ห้องสัตว์
อืม ออกจากเกม
แฮมเมอร์มันตัวเนี้ยแม่งสะถาม Riftwar สายแหวนรีมานาไม่โหดเว้ย แม่งแม่งไม่แม่งไม่เกรียน
ไปไหนมานี่
มาแล้ววิ่งมาแล้วเอ๊ะตันมันตันตันตันมัน
ไม่มี skill อ่ะเมื่อกี้กูตายไงกูกูตายไงกูไม่มี
กำ เออกูลืม
skill
เอ้ยลืม
เพราะนนท์นั่นแหละ
เออนั่นสิ
เฮ้ยโซนอยากได้ร่างเนี้ยอยากได้ร่างเนี้ย
มิสเตอร์ทิเก็ตทิเก็ตเมเจอร์ มิสเตอร์ตั๋วนั่นเอง
ทุกสาขา
นั่นคือมิสเตอร์แม่งดูวิ่งถึงป่า
เชียวทะลุป่าไปเลยแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย เอามัน
เออเออเออ
รอตูดมันอุ้ยดูดูแม่งบิดัดสัตว์
เอามันเอามันเอามัน
อุ้ยหน้าสะบัดไปหนึ่งท
ว้าวกลับแล้ว
ี
เฮียว้าวกลับไม่ได้ด้วย
อุ้ย
ไปแล้ววิ่งว้าวกลับไป
นี่ ชน
That's it. I am going to break your spine.
อุ้ยไอ้เหี้ยตา
นี่แน่ล้านแม่งเลย เฮียแม่งเยอะ
อุ้ยแม่งใส่กระดองกันเนี่ย โอ้โหความหล่อครับไม่เริ่ม
ไม่เริ่มกดแดงกดแดง
ไม่เริ่มผมกดเขียวครับผม
ลง อ้าวเฮ้ย ทำไมกดเขียววะ
ความหน้าด้านของคนนะครับดูความหน้าด้านของคน
นี่มัน นี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยนอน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 
ดูกูซะก่อนตะ ดูดู
เหี้ยลัดกู
เฮ้ยมันยังจะตายอีกเหรอโอ้อุตส่าห์ไม่กดแล้วนะ
ไปแล้ว
โหเซ็งอ่ะ
ทำอะไรของนายเนี่ย
โอ้โหแม่งเซ็งเลยจริงๆจากใจ มีตบติดพิษว่ะ
เยสได้ skill หามา
ไม่เมื่อกี้อุตส่าห์ไม่อุตส่าห์ไม่กดแล้วนะอุตส่าห์ไม่กด power supply แล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้รอบนี้ต้องโชว์เบซะหน่อยแล้ว
อย่า อย่า อย่างนี้ต้องโชว์เทพให้เขาดูหน่อย
เรามี ดูนะดูนะหนึ่งสอง ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยลึกลึกแล้วมี skill พิษด้วยนะไอ้เหี้ยตาย
เยสลึกมากอะจริงๆ
มี skill พิษ
มี skill พิษเลย
ความความหล่อจริง เรานี้มันหมาพร้อมความหล่อไอ้เวรกรรม
หลามเอ้ย
เฮ้ยมันมันตาตาตา ไหนวะสวด
That's it. I'm going to break your
แมงแหว่งว่าวอะ
Before I get really angry.
ไม่โดนอีกแล้ว
อุ้ย โดนเต็ม
อ้าวกูก็พับ บาจี้ไง มึงตบแม่งไอ้สุด
โอ้โหตายเป็นแถบ
ตบ มึงตบ อุ้ยตายอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงกันวะ ดูแม่งยิงกูดิ
One of your structures is under attack.
อุ้ยแม่งกูไม่มีดึงด้วยไม่มีดึงด้วยไปเร็ว
นน นนนนดูตัวกูดิมันมีอะไรข้างๆไม่รู้อะ
ครับผม อ๋อ up skill ลาหลี up skill ของลาหลีมาใช่ปะ
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ยิงตบไม่คิดเกาะไง
อ๋อมันก็มีแบบอยู่
อ๋อตบฟรีคิดตังค์
ข้าง สวย
ไม่คิดเกาะหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเอ้ยดูดูดูมิสเตอร์ทิเก็ตดิดูดูดูพี่ตั๋วเราดิดูพี่ตั๋วเราดิแม่งยังเท่อะ
เฮีย เคยไหม
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เอากาวเอากาว
ก็ตอนแม่งไปตอนกลางคืนไง
อ๋อตอนกลางคืน
โชว์ลาวอยู่แล้วตา
เนาะ
เอากาวติดกันอะเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
มึงไงปิดไมค์ไปเนี้ย
เดี๋ยว ปิดไมค์ไหมปิดไมค์ก่อน
โอ๊ต
อุ้ยลงตีนสัตว์ลงตีนลงตีน ซุ่มไกลๆแล้วก็ ยิงยิงยิง แม่งไม่ไปเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรามีเกาะอยู่นะเนี่ย
ไปแล้ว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 
อ่ะตรงตีน เอ้ย
I'll go with
โอ้ว้าวกลับบ้านมาแล้ว
ความหลองโอ๊ย
โอ้ยอย่าขวางนอนอย่าขวาง ไอ้โดนไอ้กูรอดไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์เอ้ย ขวางเพื่อโดนเลยเห็นไหมเนี่ย
โหดปะล่ะ
Before I get really angry.
Serial
อุ้ยได้คิวด้วย
You have used up all my mana.
โอ้โหฮาแกล้งเพื่อนนี่มันก็มันอย่างนี้นี่เองนะฮะ
อืมแกล้งเพื่อนมันมากเลยเนาะ
โดนบัง
Before I get
โดนบังแล้วก็โดนอันติด้วยประเด็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนบังชิงกี่
โดนบังเลยเนี่ย
สนุกปะครับดีใจปะที่ผมบังคุณอะ
ใช่ครับ
โน่
I'll go with fury at hand.
รุนเกิดกูตีทิ้งอ่ะเลย
I march for bloodshed.
รอรอ
หัวหัวเขาโล้นในบ้าไอเวน ระยำซ่อมหมา
ทำไมตัวแดงกันหมดวะ มีไม่แดงอยู่คนเดียว
นัวกูแดงอ่ะดูเด็ดูเด็
ดูตัวเขาแดงกันหมดเลยอะ
มัน ดูดูดูเอามันเอามันเอาตัวมันมันเห็นได้ไงวะ ปากใกล้ป้อมวะ
เฮ้ยเฮ้ยบุญบุญแบ็คได้ skill กว่า
I'm going to break your spine.
Ultimate Warrior.
อู้หู
โอ้
Smackdown.
โหด
กำลังจะลา
โหดจังเลยน่ะ
เฮ้ยไปดูบุญแบ็คดีมีลูกน้อง skill ผมด้วยประเด็น นอ
เอ้ยประเด็นคือมันมันเอากูตูดไปแล้ววะ
เออ
แป๊ว
One of your structures is under attack.
เฮ้ยรุ่นนี้กู
บวกเลย
รุ่นนี้พี่ขอ ยิงเออ โอ้ยแม่งหลานกู รุ่นนี้พี่ขอ มันอยู่ไหนวะกูมองหาไม่ไม่เห็นวะยิง ต้อง
เออ
ตบปดก็
เออเอาดิเออ
ตบ ไม่มีเกิดลาวอ่ะ
เยอะเจ๊ ไปละ
ไอ้ยิง ตบ นี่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 เฮ้ยมันมีมันมีมันมี skill อะไรไม่รู้ของมันที่แน่ๆหนีดีกว่า
เจอกันไว้นนท์ไปละกลับ
เจอกันเพื่อนโอเคเราเจอกันแล้ว
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไปไปไปกลับไปที่เดิม
เอามาเพื่อ
กูไม่รู้เฮ้ยยิงเออ
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าตายตาย
I march for bloodshed.
กูรอดว่ะ
โอ้ยไม่มีที่ดีนายเพื่อนเต็งทิ้ง
I have been waiting for this.
มึงดีนายเต็งไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ดีนายไม่ได้ไอ้สัตว์
ปินได้ skill น้องกูอะ
โอ้ย เฮ้ยตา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 ย
ได้คิวด้วยเว้ย
อย่าเอออย่าโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ โห
อุ้ยอุ้ยอย่าติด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 หลบยิง โอ้โหเป็นไง
ไอ้กาเอ้ย
อุ้ยรอดได้ไงวันนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าความหล่อช่วยชีวิตได้ครับ
หลา
ออกสมองไว้ดีกว่า
I really want to smash.
โอ้โหแม่งยังเบอะเมื่อกี้
I'll go with
ไปต่อเลสโก วอร์เดนนะเอ็มเอ็มมีดอก
มามามาต่อเฮ้ยทำไมไม่รอฉัน
ยิงลานจู ตู
Onslaught.
เย้ อ่อนตัว
เอ้ยแม่งดัดสัตว์เลย
ด่าด่าสัตว์เลย
ไม่หล่อจริงก็ไม่ได้คิวหรอกครับจริงๆ
ด่าสัตว์เลย ด่าสัตว์เลย
แม่งเบว่ะ
ไม่เห็นภาพอ่ะกูไม่เห็นภาพอ่ะเสียใจ
อู้รอรอ
Serial killer.
Safe.
ตบอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีกูเฮ้ยอยาอยาอยาให้มันฆ่ากูได้
Legendary Hat-trick.
อือหือ อุ้ยมันดีดกูมันดีดกูมันดีดกู
กูแฮกทิกแล้วครับนนท์ครับ
ฟินฟินอ่ะไม่โดน
ผมแฮกทิกแล้ว
เรื่องของมึงครับกรรม
โอ้ยดู อืม
ความกากของน้องพุตะตุง
ใครถึงบ้านก่อนชนะ
ความกากของตะก็คืออัตตะเป็นน้ำแอร์รั่ว
อีกแล้ว
อย่างนี้ต้องออกกันเวท
ไม่ออก
กูจะออกมึงไม่ต้องออกกูไม่ให้มึงออกเพราะกูไม่รักมึง
กูกูจะออก
เฮ้ยมันได้รุ่นอะไรไม่รู้แต่ยิงดูดิเปิดเช็คแมปชู
เช็ค map เช็ค map เช็ค map
อุ้ย ยิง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  กำ
โหล้างไม่ทัน
โอ้โหแม่งลาดกูรีมานะแบบไม่บอกเพื่อน
ใช่แล้วมันก็ไม่รีให้ผมด้วย
เดี๋ยวคนเดี๋ยวก็น่าเดี๋ยวรีรีมานะแบบไม่บอกเพื่อนไง ไม่บอกเธอเข้าใจปะ
จะบอกตอน
โหไม่เบน ออกไปดิมึงเออออกไปเห็นก็แล้วก็ถอย
เอ้า
คือออกมาเพื่ออะไรกูก็ไม่เข้าใจ
ออกเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยอยากได้อวตารตัวนี้อยากได้อวตารวูดแว็กอะ
ร่างนี้ผมก็มีปะโถ
อุ้ย
เฮ้ย
กำ มันมันกูโดนตัวที่กูเรียกไว้ค่ะ
อ้าว ตุ้ม
ยิงเออ ตบอุ้ย อุ้ย อุ้ยกูได้คิวด้วย ตุ๊บกำ
ลาดหมดเลยเลยวะ
ตบ ตบ ยิง
โนรอด้วย
ยิง ยิงเอา
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับอ่ะ ไปกลับเว้ย ตบยิง ตบมึงจะหนีกู
โอ้โหล้านหมดเลยกลับก่อนเอ้าไปทำอะไรในนั้นอ่ะเฮ้ย
ยิงแม่งยัดบอลนะอุ้ยกำ
ไปทำ
กำแล้ว ตบ ยิงยิงอ่ามึงก็ตาย เอื้อ
เออมันก็ตายมันก็ตาย
อะไรโอเวอร์ช็อตอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่พกอะไรนิ่งไม่อัพ
Is under attack.
เอานกวอเดตมาไม่มีใช้กำอ๋อไม่อยู่ไม่อยู่
เนาะแฮมเมอร์เลี้ยงนกใช่ไหม
บ้านรวยครับ
บ้านรวยเนี่ยแฮมเมอร์เลี้ยงนก
บ้านรวย
ทำไมนกไม่เป็นสีแดงวะ
นกนกนกมันไม่เชื่อง
นกไม่เชื่อว่าให้เป็นสีแดง
Your structures is under attack.
เห็นกูเห็นตั้งแต่เริ่มมาเห็นแต่คิวไม่เห็นแบบจะตีป้อมเลย
บอก มันไม่มันไงตีป้อมดูนะดูนะ
ว่ามัน มันไม่หรือว่ามันไม่เน้นป้อมมันเน้นคิวมากกว่าประมาณนี้
เน้นคิวเดี๋ยวเน้นคิวเน้นคิวจบไงบ้านป้ามึงเน้นป้อมจบวะ
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้วยิงยิงยิง
All
เอาเฮ้ยมันลัดกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวอร์เดน ไอ้ไอ้เฮียวอร์เดนมึงไปกูมึงมึงเอากำ มึงใบกูเหรอ ได้เฮียตันแม่ง เอากำ
ชิบหาย
เย็ดเค ลัดกูหมดกูไม่รีบกูรีบไม่เอากำได้มึงได้เฉยเลย
ใครได้ใครได้วะ
ไอ้เฮียวอร์เดนแม่งไอ้เฮีย ใส่ใส่ใส่อิ๋ว เออเงี้ยเงี้ยเจ็บเจ็บ
Nemesis. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาไม่ใช่ของกูนี่หว่า
Serial killer.
โอ้โห
Tap.
เป็นไง
ทำไมได้คิวกันจังวะ
ความหล่อ หมาวิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้วแหวนแหวน อุ้ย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  skill มันสวยว่ารอบนี้ ตบแม่งตบแม่ง ตบแม่ง กำ อุ้ยอุ้ยตายตายตาย
โหช็อตช็อตเมื่อกี้กำลังจะได้
overshot โอ้โหแม่งลานกูอีกแล้ว มา บูอุ้ยอุ้ยมันได้ skill ในห้าวอ่ะ อืม เอากำกลางยะเลย
มันอยู่ไหนวะ
ไหนวะหายวะ เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันตัดต้นไม้อยู่ ตบยิงโอ้โหได้คิวด้วย
Nemesis.
เดี๋ยวเว้นเดี๋ยวเว้นกู
กดให้ก็ไม่ได้คิว
กับบากจู่ไลท์นิ่งบอลอืม อืมตืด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 มันมีตำลังยิงยิงมันมาทำไมน้อง
มันมันมัน
มาทำไมน้องชายอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตาย
Legendary. Nemesis.
เออเอากูวิ่งเข้าป่าทำไมวะ โอ้ ก็ครั้งหนึ่งที่ความหล่อ
Savage.
เชื่อรอดไม่ได้โนเบ ไป
Massacre.
ออกไปสนุกกันเถอะ นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อฟอสเคนตายิงมันตายิงมันตาบวกมึงชนะบวกไปดิ ที่เมตาไหลบอก อุ้ยโดนกูด้วยสัตว์
Domination.
โนดอเหม็นแท้นั่นด้วยนะ
อะไรนะดออะไรนะ
ดอดอเหม็นแท้นั่น
โอ้
ตบสัตว์
อืมยังวะ